พาไปดูอุทาหรณ์กันก่อนละกัน มีคุณยายท่านหนึ่งที่เลี้ยงหลานนะครับไปป้อนข้าวอยู่ในคอกกั้นของเด็ก แต่จังหวะที่คุณยายเนี่ยเดินออกมาก้าวข้ามไม่พ้นครับ ขาเนี่ยไปสะดุดกับตัวคอกทำให้ล้มหน้าขมำได้รับบาดเจ็บครับ จังหวะนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่คุณยายก็เข้าไปเลี้ยงหลานตัวน้อยอยู่ในคอก แต่คุณผู้ชมดูจังหวะที่คุณยายเดินมาดีๆนะครับต้องก้าวข้ามใช่ไหมแต่ขาข้างขวาไม่พ้นครับ
โอ้
สะดุดล้มลงไปแบบนี้
โอ้โฮ หน้าคะมำเลยนะ
หน้าขมำครับ ขากระแทกพื้นเข่ากระแทกพื้นนะครับขณะที่หลานเองยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับยังเด็กอยู่แต่เหมือนแบบหลานคงรับรู้ว่ามันมีอะไรผิดปกติอ่ะ
ค่ะ อืม เนี่ยคลานไปดูเลยอะ
ก็เป็น เออเป็นห่วงคุณยายพยายามคลานเข้าไปใกล้ๆไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นคลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้
อืม
TikTok รายหนึ่งพร้อมกับระบุข้อความว่าแม่เริ่มอายุเยอะมักยกขาไม่พ้นสิ่งต่างๆหลังเกิดเหตุเนี่ยมีข้อมูลว่าคุณยายไปหาหมอแล้วนะครับพบว่ากระดูกลูกสะบ้าในหัวเข่ากระเทาะนะครับแต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่ได้เป็นอะไรมากลูกสาวก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยครับว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะครับยิ่งคนที่อายุเริ่มเยอะหน่อยแล้วเนี่ยมักจะยกขาไม่พ้นสิ่งต่างๆยังไงระมัดระวังกันด้วยจริงๆไม่ต้องผู้สูงอายุหรอก
ค่ะ อืม
บางทีผมยอมรับยังเป็นเลยยังมีสะดุดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆช้าๆไม่อย่างนั้นเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ค่ะ อืม อืม ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ ขอให้คุณยายหายไวๆนะคะ